สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อในช่วงที่สองนะครับท่านผู้ชมครับถามพี่สุชาตินิดนึงว่าหลังจากเจอกับคู่ชีวิตตัดสินใจแต่งงานกันแล้วลำพังอยู่คนเดียวเนี่ยชีวิตมันก็ยากอยู่แล้วนะ
ครับ
แต่นี่อยู่กันสองคนไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะครับก็ดีแต่มันทำให้เราจะต้องคิดเยอะขึ้น
ใช่ครับ
วางแผนการใช้ชีวิตมากขึ้นที่สำคัญก็คือเราต้องมองถึงอนาคตมากขึ้นด้วยเพราะเราไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วเป็นยังไงบ้างฮะหลังแต่งงาน
ครับ ครับผม หลังแต่งงานนะครับปกติไม่ค่อยได้ทำโอกันเท่าไหร่นะตอนที่ว่ายังไม่ไม่ไม่ได้แต่งงานครับไม่ได้ทำโอทีเราก็ใช้ชีวิตของเราปกติแต่เพราะว่าเรามาอยู่สองคนทีนี้คิดแล้วว่าต้องเริ่มมีทำทำโอทีละ
โอทีครับ ครับ
นะครับพอเริ่มทำโอทีก็คือมันมันได้แต่โอทีอย่างเดียวครับอาจารย์
ครับ
แต่ค่าห้องห้องค่ากินค่าอะไรจิปาถะมัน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 เยอะกว่าครับก็ทำให้เราเราต้องมองหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะเข้ามาในชีวิต
ครับ
นะครับประจวบเหมาะว่ามันมีธุรกิจขายตรงนะครับเนาะผมก็คุยกับคุณขวัญฤดีก็ตัดสินใจสมัครขายตรง
ครับ
นะครับสมัครปีสามหกนะฮะก็ทำไปได้ระยะหนึ่ง
ครับ
ก็เห็นว่าขายตรงมันทำให้เรารวยขึ้นแน่นอนแต่นะครับเราไม่ประสบความสำเร็จตรงนั้นหมายความว่าเราอาจจะไม่มีความสามารถตรงนั้นพอครับอาจารย์
ครับ
ก็เลยหยุดนะครับแต่เราไม่ได้หยุดสนิทเราก็ยังมีการต่อต่อสมาชิกหยุดทุกปีทุกปีทุกปีนะครับ
ครับ
ก็ในในในใจเราก็ยังมีความหวังลึกๆว่าเราจะต้องทำให้ได้แล้วก็ต้องประสบความสำเร็จให้ได้ณจุดนี้แต่ในเมื่อมันมันทำไม่ได้เราก็ต้องพักตรงนั้นไว้นะครับ
แปลว่ารู้จักกับธุรกิจขายตรงบริษัทแรกเนี่ยอายุก็ยังไม่มากนะ
อายุยังไม่มากครับประมาณ
น่าจะยี่สิบ
ยี่สิบสองยี่สิบสาม
ยี่อ่าฮะ
ครับผม
น่าจะอายุยังไม่มากแต่ก็ยังมีความหวังก็อุตส่าห์สมัครแล้วก็ต่ออายุมาถึงสี่ครั้ง
ครับ ต่ออายุตลอดเลยครับ
ตลอดเลย
ตลอดจนผมมาทำกิฟฟารีนผมเลยหยุดต่อ
อ๋อครับ
สิบปีครับผมต่อ
ครับทีนี้พอหลังจากหลังจากที่ที่แต่งงาน
ครับ
ทำธุรกิจขายตรงต่ออายุทั้งทั้งที่มันไม่ได้ประสบความสำเร็จเลย
ครับ
เรายังคงทำงานอยู่ที่โรงงานที่เดิมหรือเปล่าครับ
พอเราพอได้ระยะหนึ่งนะครับจากโรงงานที่เดิมเขาก็ย้ายไปที่แถวบางบ่อแถวอะไรโน่นนะครับนะก็ลาออกลาออกผมตกงานประมาณเดือนกว่านะครับ
ครับ อืม
ก็เกิดการที่ว่าพอเดือนกว่าเนี่ยครับผมไม่รู้จะไปทำอะไรละ
ครับ
นะผมก็เลยไปสมัครขับแท็กซี่
ครับ
ขับแท็กซี่ที่ลาดพร้าวนะครับเนาะไปขับแท็กซี่เสร็จนะครับอาจารย์มันเกิดเหตุการณ์ว่ามือใหม่หัดขับนะครับก็เกิดการชนกัน
ตอนที่เราขับแท็กซี่
ครับผมผมชนเป็นคันที่สี่
ครับ
ตรงแยกพัฒนาการครับก็ดีที่ว่ารัดเข็มขัดไว้ผมเหยียบมาร้อยกว่าผู้ผู้โดยสารนั่งตาตั้งอย่างนี้เลยครับ
<chuckles> เร็วมากคือความเร็วขนาดครับ
ตัวแข็งเลยผู้โดยสารนะครับ
ครับ
หน้ายุบเข้ามาห่างผมแค่นี้ครับอาจารย์
พี่เหยียบมาตั้งร้อยกว่านี่พี่ก็ขับเร็วไปนิดนึงนะอาจจะว่าไป
นิดมือใหม่ด้วยครับอาจารย์
ครับครับหน้ายุบเข้าไปครึ่งคันนะว่างั้นเถอะ
ครับแต่ผมและผู้โดยสารไม่เป็นอะไรแม้แต่นิดเดียว
ครับ
ถ้าเรารู้จังหวะการเบรกดีๆมันก็ไม่มีปัญหา
เพราะว่าพี่เป็นคันที่สี่ ถ้าพี่เป็นคันที่สองเนี่ยผมว่าไม่เหลือนะ
ครับ ครับ
เพราะมันจะเจอหลังเข้ามาอีกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งคัน
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตครั้งสำคัญ
ครับ ครับ
ครั้งแรก ทีนี้เอารถแท็กซี่ไปชนมาเนี่ย เป็นยังไงล่ะทีนี้เหมือนเหมือนเราก็ต้องรับผิดชอบ
ตรงนั้นก็ติดหนี้อยู่นะครับ
ติดหนี้แล้ว มีหนี้แล้ว
ครับ
นะครับ มีหนี้แล้ว แต่อุบัติเหตุทราบว่าไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียว
ครับผม
เห็นว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ย ก็ยังมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอีกนะ
ครับก็หลังจากที่ว่าขับแท็กซี่ไปชนเรียบร้อยแล้วก็เลิกขับเลิกขับแท็กซี่ก็ไปทำงานเป็นพนักงานขับรถอีกที่หนึ่งนะครับแล้วที่ที่หัวหมาก
ครับ ครับ
ก็ในจังหวะที่เราทำงานอยู่ตรงนั้นครับอาจารย์มันเกิดเหตุการณ์ว่าไม่ไหวแล้วงานประจำเพราะว่ามันเกิดการกดดันหลายหลายหลายฝ่ายนะครับเนาะ
ครับ
เขาจะเอาคนเก่าที่ลาออกไปเนี่ยมาแทนที่ผมซึ่งผมทำไม่ถึงเดือน
ครับ
เขาพยายามเอาผมออกจากจากตรงนั้นนะครับเป็นปี
ครับ
จนกดดันจนเราเราไม่ไหวเราต้องลาออกเอง
ครับ
นะครับเสร็จพอลาออกเสร็จครับอาจารย์กลับไปอยู่ที่เชียงราย
ครับ
ทีนี้ไปที่เชียงรายผมก็มีลูกละนะครับมีลูกคนแรกผมก็ไปรับจ้างแบกของขึ้นท่าเรือเชียงแสนที่มาจากจีนจะเป็นพวกแอปเปิลนะครับสาลี่อะไรพวกนี้ครับแบกอยู่ตรงนั้นนะครับได้วันละร้อยสองร้อยร้อยสองร้อยจนนะครับเนาะมาเกิดอุบัติเหตุ
ครับ อืม
พอเกิดอุบัติเหตุกับตัวเองปุ๊บเนี่ยครับอาจารย์ตาข้างนี้ปกติเรายี่สิบอ่าครบสามสิบสองส่วนอยู่แล้วนะครับพอเกิดอุบัติเหตุปุ๊บนะครับโทษนะครับผมเดินลงแค่แค่ช่วงระหว่างตรงนี้ครับเหมือนเราตกเหวครับอาจารย์
ครับ
เหยียบพลาดปุ๊บนะครับแล้วผมก้มเนี่ยเลือดมันจะไหลเลย
เหตุการณ์ที่เกิดอุบัติเหตุตอนรถที่ขับส่งนั่นคือผล ผลไม้
อ๋อไม่ใช่ครับนี่ที่เชียงรายครับ
จะ ที่เชียงราย
ครับก็คือผมสะดุดไม้แล้วล้มกระแทก
อ๋อ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องรถแล้วนะฮะมันคือการสะดุด
ไม่เกี่ยวครับ ครับ
ครับ
ไม้กระแทกเข้าไปเบ้าตาผมมันจะเป็นอย่างนี้มันก็หลุบเข้าไปนะครับ
ครับ
เลือดนี่ไหลเป็นทางเลยอาจารย์แต่จังหวะนั้นถ้าเกิดว่าผมมีตังค์นะครับเนาะ
นิดเดียวเองนะ
ครับ
นิดเดียวเองสะดุดลงไปนิดเดียว
ครับ อุบัติเหตุนี่มันมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเลยครับอาจารย์
และไม้มันกระแทกเหรอฮะ
มันกระแทกตรงเบ้าพอดีเลย
ครับ
จากตาเป็นอย่างนี้มันก็หลุบเข้าไป
ครับ โอเค
ถ้าเกิดว่าช่วงนั้นถ้าผม
แต่แต่แต่ลูกตาดำกับลูกตาขาวมันยังอยู่ มันยังไม่กระทบ
ครับ
แต่เผอิญเบ้าตาข้างล่างเนี่ยมันถูกดันเข้าไป
ครับ ใช่ใช่
ยุบอ่ะ
ยุบครับ
อ่า
ถ้าผมมีตังค์ช่วงนั้นผมว่าผมไม่เป็นอย่างนี้นะ
ครับ
นะครับอาจจะรักษาได้
นี่พอก้มมาปั๊บเลือดไหลเลย
เลือดไหลครับอาจารย์
ครับ แต่การมองเห็นยัง ยัง ยังเห็นอยู่
ไม่เห็นครับ
อืม
มืดสนิทเลยคือเลือดมันจะไปข้างตรงเส้นเส้นประสาทการมองเห็นนะครับอาจารย์
ครับ
พอใหม่ๆมันจะลางๆนะฮะแต่พอนานๆเข้านานๆเข้าเลือดมันเกิดการแข็งตัวก็ทำให้มืดสนิท
ครับ มันก็ทำให้ชีวิตมีอุปสรรคครั้งใหญ่เกิดขึ้นแต่ถ้าว่าอย่างอื่นยังมีครบ
ใช่ครับอาจารย์
แล้วก็ยังโทษนะฮะ ยังเหลือสายตา
ครับ
ดวงตาอีกหนึ่งข้าง
ครับ
ซึ่งทำให้การใช้ชีวิตสามารถดำเนินต่อได้
เหมือนกันครับตอนที่เกิดอุบัติเหตุหลายๆคน ผมไม่แน่ใจว่าหลายๆคนจะคิดเหมือนผมไหมนะครับนะผมเสียใจแค่เดือนเดียวครับอาจารย์
ครับ
หลังจากนั้นผมไม่เสียใจอีกเลย เพราะผมถือว่าวันนี้นะครับถึงแม้ผมจะเสียดวงตาไปแค่ข้างเดียวแต่สมองผมยังอยู่นะครับนะ
ครับ อาถูก
นะครับความคิดผมยังอยู่
ครับ
ผมยังพร้อมทุกอย่างและผมไม่เคยไปลงบัตรพิกงพิการอะไรเลย
ครับ เพราะเราคิดว่าเราปกติ
และผม ครับและผมก็บอกทุกคนไม่ไม่ไม่ต้องมาสงสารผมนะ
ครับ
เพราะผมทำได้เหมือนคนอื่น
ครับ
ทุกอย่างครับเพราะผมไม่แคร์แล้วเสียไปแค่ข้างเดียวแต่ข้างนี้ผมยังอยู่
ครับ
นะฮะผม พอเสียไปปุ๊บ หลายๆคนอาจจะสมเพช
ครับ
นะครับ ด้วยความหวังดี ทำไมไม่ไปบัตรทำบัตรคนพิการล่ะจะได้ตังนะครับเนาะ
อา เขาเป็นห่วง เขาเป็นห่วง ครับ
ผมบอกไม่ผมไม่ต้องผมไม่ทำ
ครับ
นะฮะ
แล้ว แล้ว แล้วภรรยาในช่วงที่เราประสบอุบัติเหตุเนี่ย ตอนนั้นการสร้างครอบครัวนี่มี มีลูกมีบุตรด้วยกันกี่คนแล้วครับ?
ตอนที่ผมเกิดอุบัติเหตุเนี่ยลูกชายคนโตผมอายุได้สามเดือน
ครับ ลูกเล็กมาก
นะครับ ครับก็อยู่ที่เชียงราย
ครับ
นะพอหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุเสร็จเนี่ยความเป็นอยู่เนี่ยลำบากแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอาจารย์
ครับ
พอหลังจากที่ว่าตาผมมันเริ่มเริ่มอยู่แล้วเลือดไม่ไหลแล้วนะครับ
ครับ
ผมก็ไปรับจ้าง ที่ในตัวเมืองซึ่งได้วันหนึ่งประมาณแปดสิบบาท
ครับ
ภรรยาก็ทนไม่ไหวก็ปรึกษากันว่าพี่เราไม่ไหวแล้วนะ
ครับ
จะขอไปใต้ก็คือไปบ้านเขาที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับ
ผมบอกน้องไปก่อนเดี๋ยวจะตามไป
ครับ
ภรรยาผมเอาลูกขึ้นรถขึ้นรถตู้เอารถเมล์ไปแล้วก็ขึ้นรถไฟต่อไป
ลูก สาม เดือนน่ะนะลูกคนแรกนะ
ครับผมเอาไปเอาไปเสร็จผมก็ขอเคลียร์ตังค์กับเฮียแล้วก็ตามภรรยาไปที่ใต้
ครับ ครับ
เนี่ยครับนี่คือจุดว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตจริงๆ
ครับ การเปลี่ยนครั้งนั้นเนี่ยเท่ากับว่า เราจะ เราเรียกเหตุการณ์ที่เราแยกกันอยู่กับลูกกับภรรยาว่าเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิต เราคิดอะไรจากเหตุการณ์ครั้งนั้นครับ
ผมเป็นคนรักลูกเนาะ
ครับ
รักมากเลยครับ ทรมานมากครับอาจารย์ เวลาไปไหนมานะเหนื่อยยังไงก็ได้หอมแก้ม
ครับ
นะครับได้อุ้ม นะฮะ
อืม
กลับมาไม่เห็น ร้องทุกวัน
อา
ผมเองนะครับปกติเป็นคนที่ร้องยาก
ครับ
แต่นึกถึงลูกทุกทีร้องทุกวัน
ครับ
นะครับจนทนไม่ไหวต้องตามไป
ไปอยู่ที่นครศรีธรรมราช
ครับ
แล้วไปทำอะไรที่นั่นครับ
รับจ้างเหมือนเดิมครับอาจารย์
ครับ
ไปถึงผมไปถึงนครปั๊บนะครับผมก็ไปยืมตังค์พี่พี่แฟนนะครับ
ครับ
อันดับแรกผมต้องมีรถเครื่องก่อน
ครับ
ผมไปซื้อรถเครื่องเก่าๆมาอยู่คันหนึ่งประมาณ สองพันหกร้อย รถเครื่อง A แล้วอ่าซูซูกิ
ครับ
เอ ร้อยค่ะอาจารย์ก็ได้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 รถเครื่องมาปุ๊บ
ครับ
ไปสมัครงานเป็นกรรมกรแบกปูน
ครับ
นะครับเขาให้วันละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ครับ
บางวัน ทำครึ่งวันเขาให้ครึ่งหนึ่ง
ครับ
ภรรยานะครับคลอดลูกฝากแม่เลี้ยงไปเป็นเด็กปั๊ม
ครับ ครับ
ไปเป็นเด็กปั๊มเสร็จนะครับวันไหนว่างหิ้วตะกร้าไปทำเล็บตามหมู่บ้าน
อืม
นะฮะก็ทำอยู่อย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวันนะครับเนาะและผมก็ ตอนช่วงจังหวะภรรยาเป็นเด็กปั๊มนะครับเราเข้ากลางคืน ไปเข้ากลางคืนปั๊บเรามีเงินมาก้อนหนึ่งประมาณหมื่นกว่าบาทผมก็ลงมาเอามา
เก็บเงินเอาไว้
เก็บเงินมาไว้ได้หมื่นกว่าบาทครับผมก็มาลงทุนค้าขายครับอาจารย์
ครับ ครับ
ขายของตามหมู่บ้าน
ครับ
ใส่รถเครื่องขายไป
ครับ
นะครับก็ทำให้ว่า เออจริงๆงานค้าขายเนี่ยมันทำให้เรามีเงิน
เริ่มเริ่มชอบงานค้าขาย
เริ่มชอบงานขายจริงๆผมเป็นคนพูดไม่เก่ง
ครับ
นะครับผมจะเป็นคนอยู่กับตัวเองเยอะและทีนี้พองานค้าขายมันทำให้เรามีรายได้ผมก็เลยเปลี่ยนตัวเองเป็นคนชอบค้าขายทำโน่นทำนี่หมดเลย
ครับ ไปได้ดี
ได้ดีครับ
ครับแต่ว่าชีวิตที่ดูเหมือนกำลังจะลงตัว
ครับ
ก็มีบางวันที่พี่อยู่ดีคิดขึ้นมาได้ทันทีที่มองภรรยาและลูกเหตุการณ์นั้นคืออะไรครับ
ผมเคยให้ภรรยาผมเนี่ยไปทำค้าขายเหมือนผม
ครับ
นะครับภรรยาทำไม่ได้ผมได้วันละสี่ร้อยห้าร้อยภรรยาไปได้ห้าสิบบาทได้ร้อยมันทำให้ผมเห็นภาพว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าถ้าถ้าถ้าผมไม่อยู่เนี่ยเขาลำบากแน่มันเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ครับอาจารย์วันนั้นนะครับจากบ้านแม่ไปบ้านผมมันห่างกันประมาณสักร้อยเมตรนะครับ
ครับ
ภรรยาเดินนำหน้าจูงลูกชายคนโตนะครับซึ่งประมาณหกขวบ
ครับ
แล้วเผอิญน้องกิฟต์เนี่ยครับอยู่ในท้องอยู่
อ๋อ
ท้องได้สามเดือน
ครับคนที่สอง
นะครับ คนที่สองครับปั๊บแวบหนึ่งของความคิดเข้ามาผมบอกว่าถ้าเกิดว่าผมอะเป็นอะไรไปชีวิตคนเรามันไม่แน่
ครับ
นะครับสามคนแม่ลูกเนี่ยลำบากร้อยเปอร์เซ็นต์ผมพูดอย่างนี้คิดในใจอยู่อย่างนี้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นไม่ได้ละตอนนั้นเราก็ยังต่องานเครือข่ายอยู่งานเครือข่ายตัวเดิมนะครับเนาะเราก็คุยกันว่าน้องเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะเราลองมาทำธุรกิจเดิมของเราดีกว่าเพราะสมาชิกเราเรายังต่อสมาชิกอยู่เราไม่ต้องสมัครใหม่ครับ
ครับ อืม ก็มองมาทำธุรกิจเครือข่ายที่เคยสมัครและต่ออายุไว้
ครับ ครับผมอาจารย์
ครับ
ก็ไปเปียร์แชร์มา
ฮะ
ได้มาหมื่นหกไปซื้อเครื่องสำอางของเขาเข้ามานะครับ
ฮะ อ่า
หมื่นหกผมพอพอถึงเวลาปุ๊บเฮ้ยผมถามแฟนน้องแล้วค่าคอมมิชชั่นเราไปไหนหมดวะ
อืม
แล้วเราไปเอาที่ไหนก็ป่านนี้ยังไม่ได้ก็บอกไม่ไหวแล้วถ้างั้นหยุด
อืม
หยุดแต่เราจะต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่งเข้ามาทำนะฮะผมก็ไปอ่านในหนังสือนะครับซึ่งหนังสือเส้นทางนักขายครับอาจารย์
ครับ ครับ
เลือกไว้สี่บริษัท
อืม
นะครับผมเลือกกิฟฟารีนเนี่ยเพราะว่าผมเห็นอยู่อย่างเดียวว่าได้เงินไว
ครับ
คะแนนเต็ม
ครับ
ไม่ต้องต่ออายุ
ครับ
ผมเลือกเท่านี้แหละครับอาจารย์แต่ทีนี้พอเลือกปุ๊บปัญหาหลักเลยคือไม่มีใครมาชวนผมเลยครับอาจารย์
<laughs>
ผมรอแล้วก็รออีกรอแล้วก็รออีกรอแล้วก็รออีกครับรอจนถ้าเป็นสาวก็รอจนเก้อครับอาจารย์
ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ชอบกิฟฟารีนและอยากทำแต่ไม่มีคนมาชวนสักทีเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อนะครับว่าและในช่วงหน้าตกลงพี่สุชาติทำกิฟฟารีนได้ยังไงเดี๋ยวกลับมาพบกันนะครับ
ครับ นั่งคุยกันเนาะคุณขวัญฤดีนั่งร้องพอร้องให้ร้องเรียบร้อยเรียบร้อยมานั่งคุยกันแบบมีสติผมก็ขอโอกาสว่าขอโอกาสอีกครั้งนะ
ครับ
ถ้าทำไม่ได้ในชีวิตนี้จะไม่แตะต้องขายตรงเลย
ครับ